สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ อยู่กับผม Masterbenz ฮะ กับเกม Clash of Clans ฮะ วันนี้ผมจะมาขอฝากแคนของผมนะฮะ อันนี้เป็นแคนใหม่ครับ เพิ่งสร้างเลยฮะ ชื่อแคนว่า Masterbenz THAI ครับ วันนี้ได้มาโปรโมทแคนตัวเองฮะ หลังจากที่อยู่แคนคนอื่นมานานหลายหลายเดือนแล้วฮะ วันนี้ก็จะมีแคนเป็นของตัวเองนะฮะ สำหรับใครที่ อยากจะอยู่แคนผมก็ได้นะฮะ ตอนนี้มีอยู่แค่ 18 คนเอง ก็เป็นคนที่ ดูผมใน YouTube ฮะ ซะส่วนใหญ่นะฮะ ก็เขาก็ขอมาอยู่แคนผมด้วย แคนผมก็ไม่มีอะไรมากฮะ มีน้ำใจช่วยกันส่งทหาร หน่อย เก่งไม่เก่งไม่เป็นไรครับ เพื่อสำหรับแฟนคลับ Masterbenz อันนี้เป็น น้องผมเขียนให้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้เขียนเอง อยู่ได้ฮะ เชิญมาอยู่กันเยอะๆเลยก็ยิ่งดีนะฮะ สักเต็ม50คน วอสัก วอตอนนี้ผมยังไม่ได้ตัดสินใจนะฮะ จะคิดว่าวออาทิตย์ละครั้งก็เดี๋ยวกลัว บางคนเขาอยากวอทุกวันก็เดี๋ยวดูกันอีกทีครับ ว่า จะวอทุกวันหรือว่า สัปดาห์ละครั้งหรือไม่ก็ 2-3 วันครั้งอะไรอย่างนี้ พิมพ์ตามนี้นะฮะ Masterbenz THAI ตัวใหญ่หมดเลยนะฮะ แคนผมเรื่องแรกเอง ก็ ขอได้ทุกอย่างฮะ เขาถ้าขอไปตีวอลก็ได้ครับ ถ้าธรรมดาก็ ส่งทหารธรรมดาก็เน้นพวกยักษ์ธนูนักดาบอะไรพวกนี้ครับ จะได้ไม่เป็น หนักเกินไปของสำหรับคนอื่น แคนผมก็ได้ประเดิมวอลไปแล้วนะฮะ เพิ่งเริ่มวันนี้เอง ก็ นำฝ่ายตรงข้ามอยู่ นี่ตีได้3ดาวหมดเลย แคนผมก็ตีกันไปกี่คนแล้วอันนี้ ผมไปตีบ้านหนึ่งฮะ ไม่ได้สักดาวเลยครับ เจอ Inferno level 2เข้าไปทีนี่จุกเลย ก็ ตีกันหมดแล้ว เหลือคนนี้อีกครั้งหนึ่งกับผม เดี๋ยวผมจะไปตี บ้านที่2เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน อันนี้พลาดมากฮะ เป็นความผิดพลาดอย่างร้ายแรง ก็ส่งยักษ์ไปปกติ ล่อ ทหารออกมาก่อน เบื่อมากเลยเจอมังกรเนี่ย ทางนี้เลย อ้าว what the fuck พลาดเล็กน้อยพลาดเล็กน้อย <laughs> ตอนแรกผมก็คิดว่าแม่งจะยิงมังกรตายแล้วอุตส่าห์ส่งพ่อมดลงไป เนี่ย พ่อมดนั่นฆ่ามันไม่ตายซะงั้นโอ้โหเผาทีเดียว มิหน้า ปล่อยอันนี้ปล่อยเลยดูนี้ฮะ มีหน้าทำไมมันไม่ตายแม่งโดนเผาทีเดียวเผาคาแคนเลย จับสเปลไม่ได้ช่วย น้ำแข็งแม่ง ไม่กี่วิเองอะ เยี่ยมังกรเกลียดมึงจริง น้ำยาเติมเลือดก็มีแค่อันเดียวด้วย เซ็งเลยอะ ตายอย่างเครียด พี่ฟโนเกลียดมึง อ้างเอ้ย สงสัยเดินระ โอ้ยระเบิด ยี่เฮีย เจอระเบิดงี้ก็ยอมแพ้นะฮะ พอ แพ้ โอ้ยผมนี่อายเลยฮะ เปิดแคนมาก็ประเดิมแพ้ก็เลยตีไม่ได้สักดาว นี่แต่แคนผมมีคนเก่งเยอะนะฮะ นี่ คนนี้ได้ต้อง6ดาวเนี่ย เฟอร์ก็1ดาวนี่ ก็โอเคช่วยกันตีดีฮะ ผมจะจัดบ้าน2เลย เดี๋ยวดูลูกแคนผมตีบ้างดีกว่า ลองดูคนนี้สิ ลูกแคนผม ใช้มังกรตัวเดียวด้วยแต่อ๋อเป็นสายหมูสายหมู คนนี้เก่งด้านใช้หมูฮะ โหมันมีวิสอะ มันเอาวิสมากันบ้านมันโคตรลงทุนเลย ลงทุนมากเลยนะ เอวา ไม้ โดนหมุนที่เดียวตาย อีกระดูกอีกระดูกแม่ง พอหมดเวล5เวล6เหรอโดนนี่อะทุบไป ไหนหมูลงไหนโอ้ย หมูก็ใช้น้ำยาเติมเลือดอย่างเดียวฮะ เทคนิคของมัน วางน้ำยาเติมเลือดให้ดีก็ชนะละ ยี่โชคดีหมูไม่เจอระเบิด เจอระเบิดก้อนๆนะตาย หมูก็หมูเหอะ คิงเดิน คิงเดินไปงั้นอะ นี่ เก็บ3ดาวเน้นๆ สุดยอด เก็บคิงได้แม่งเดินเกะกะ แม่งเดินอยู่ได้ อายระเบิด โอ้ยหมูลอย ทุบบ้านซะ คูณ2ซะหน่อย โอ้ย สุดยอดมากฮะเก็บ3ดาว หมูเลเวล4 อ่ะ งั้นก็ชนะอยู่ดีอ่ะ โอ้ยเนี่ยระเบิดอยู่ตรงนี้นี่เอง ถ้าโดนเข้าไปนี่มีจุงอ่ะ โชคดีลงตรงที่ไม่มีระเบิด เราก็พร้อมตีวอลละเก็บดาวให้แคนฮะ รอบนี้ก็ได้แค่ถ้าตีได้ก็ได้แค่150,000ไม่น่าเลยกูน่าจะได้สัก1ดาวเนี่ย เซ็งเป็ด ดูก่อน น่าจะวางตรงไหนดี ไม่ใช่แม่งมีมังกรอีกนะเบื่อเลย ผมไม่ใช่สายหมูด้วย เราจะ ตรงนี้ดีกว่า ขี้เกียจล่อทหารแคนแล้วบวกแม่งเข้าไปเลย มีเหี้ยอะไรมา พอหมด26คน วาคิลี่8น่าจะรอดนะฮะ น้ำยาล่ะ โอเค จัดหนักแม่งเลย โอเค ไงดีวะ ไม่รอดแล้วทางของทหารแคนอะ ไม่รอดซะหน่อย แม่งวางง่าย มึงเดินมา เร็วๆซิ นี่ไง ทุบเข้าให้ ไปเลย นั่นไงว่าแล้วมึงต้องมาอีก กูไม่กลัวค่ะ มึงจะเอาเหรอ เอาวะล่ะ เอามาดวงรอบๆสักหน่อย ดอกข้ามไปดิ นั่นแหละ ขโมยเก็บนี่ ยี่ธนูเสือกยิงถึงอีกนะ ไม่รู้อะ วอ3ดาวกูใช้หมดอะ กูใช้หมดอะ เพื่อแคนฮะ เพื่อแคนลงทุกอย่าง ตายซะไอ้เบือก ลงแบบกักๆเดี๋ยวกลัวแพ้ ด่าฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยหมุนหมุนวะ อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ชนะถ้าแพ้ก็บ้าแล้ว เย่150,000 <laughs> แม่งคุ้มไหมเนี่ย เย่ผมตีแล้วนะ โมซะหน่อยโมซะหน่อย <laughs> เรียบร้อย ข่าวอุ้ย28 29 30ขา3ดาวก็เต็มแม็ก ผมว่าฝั่งนู้นคง เก็บดาวไม่ทันแล้วแหละ ไม่แน่เอ้ยเนี่ยมันพลาดเขาพลาดไปรู้สึกว่า สองหลังนี้ไม่เห็น3 4หลังนี้ไม่เห็นเหมือนไม่เล่นนะ เขายังไม่ยอมตีก็คงแพ้แล้วแหละเอ้ยมันแพ้แล้วแหละ ชนะอีก3ชั่วโมงรอรับตังค์ได้เลยฮะ อือฮึ เรียบร้อยก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับแคนของผมตอนนี้ก็ยังเป็นแคนที่ยังไม่ใหญ่มาก แต่ถ้าได้ทุกคนมาอยู่ก็จะเป็นแคนที่ใหญ่โตมากเลยทีเดียวครับ เราจะเติบโตไปด้วยกันฮะ อย่าลืมนะ Masterbenz ไทยตัวใหญ่หมดเลย แล้วก็อย่าลืมเว้นวรรคด้วยแล้วก็ไทยครับ นะฮะ เป็นชื่อของ channel ผมนี่แหละ รับได้ทุกเลเวลฮะเลเวล6ยังรับเลยอ่ะ โหย นี่เพิ่งเล่นเลยนะเนี่ย6 7เดี๋ยวจะลดถ้วยลงครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้เข้าได้อ่ะสัก1,000นะ 1,000ถ้วยก็คงโอเคแล้วแหละ นะฮะ อย่าลืมนะฮะฝากด้วยนะครับ ฝากทุกคนด้วย เข้ามาอยู่กันเยอะๆเลยแค่นี้เหมือนพี่น้องฮะ โห โหผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นแหละ <laughs> ผม อยากให้เขาดูดูซี่ดูซี่ แหม ถ้าได้บ้าน1 3ดาวนี่ต้องหน้าโมหน่อย ดูรีเพย์ Replay เลยฮะ เอาละฮะ ถ้าชอบก็ฝาก Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอด แล้วเจอกัน โอกาสหน้าครับ See you again. บ๊ายบาย